กรรมเล่าเรื่อง อี พี สิบเก้า สวัสดีค่ะ ฝากผู้ฟังกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม หากผู้ฟังชอบเรื่องเล่าลีลาแฝงข้อคิดคติธรรม เรื่องวันนี้ให้ชื่อว่าแซงคิวเพราะหิวข้าว เรื่องนี้เกิดขึ้นในเช้าวันพระค่ะ ที่ตรงกับวันหยุด ดิฉันออกไปกินข้าวที่ร้านอาหารตามสั่ง สายๆหน่อย ในร้านก็จะมีหญิงชายคู่หนึ่งนั่งทานอาหารอยู่ก่อนแล้ว ฝ่ายหญิงสั่งราดหน้า ฝ่ายชายไม่ทราบค่ะว่าทานอะไรเพราะว่าเกลี้ยงจานไปแล้ว ดิฉันก็เดินเข้าไปในร้านแล้วก็นั่งโต๊ะติดกัน พร้อมสั่งผัดกะเพราหมูกรอบ ขณะที่นั่งรอค่ะ ก็สังเกตรอบๆร้าน เห็นมีถังขยะสีเขียววางไม่ไกลจากหน้าร้าน ขณะนั้นเองก็มีดวงจิตของผู้ชายคนหนึ่งคลานสี่ขาค่ะ ลักษณะของเขาคือไม่สามารถยืนตรงได้ แต่เป็นลักษณะของการเดินแบบคลานสี่ขา แล้วลิ้นยาวเฟื้อย มาคุ้ยขยะหน้าร้านเพื่อหาของกิน ตอนนั้นโต๊ะข้างๆค่ะ ก็เรียกคุณป้าเจ้าของร้านมาเก็บเงิน ฝ่ายผู้หญิงทานอาหาร ไม่หมดก็คือราดหน้านั่นเอง เหลือเยอะทีเดียวถึงประมาณครึ่งจาน ทั้งคู่ค่ะ หลังจากจ่ายเงินแล้วก็เดินออกจากร้านไป ส่วนดวงจิตที่กำลังคุ้ยขยะหน้าร้านก็คลานมาที่โต๊ะที่ทั้งคู่เพิ่งลุกออกไป พร้อมใช้ลิ้นที่ยาวเฟื้อย เลียในจานที่มีราดหน้าเหลืออยู่ น้ำน้ำลายเนี่ยยืดเลยค่ะ ขณะที่ดิฉันมองการกระทำของดวงจิตนั้น ดวงจิตนั้นก็หันมามองเหมือนรู้ว่าดิฉันเห็น ก็คลานสีขามาที่โต๊ะดิฉันเอง พร้อมกับเอามือเกาะที่โต๊ะที่ดิฉันนั่ง แล้วก็ถามด้วยคำถามนี้ค่ะ มึงเห็นกูเหรอ แล้วก็แลบลิ้นปลิ้นตา อารมณ์ก็คือจะหลอกให้เรากลัวค่ะ แต่เอาจริงๆอะนะคะ ดิฉันไม่ได้กลัวความสยดสยองตรงหน้าที่เห็นเลย ที่กลัวก็คือ ขออย่างเดียว อย่าทำน้ำลายหกใส่จานข้าวของดิฉันก็พอ เพราะในขณะนั้นเนี่ยคุณป้าก็เอาผัดกระเพราหมูกรอบที่สั่งไว้มาเสิร์ฟค่ะ น้ำลายของดวงจิตนั้นฟูมปากเลยทีเดียว ดิฉันก็พยายามผลักจานข้าวเข้าไปในโต๊ะลึกๆหน่อย ด้วยความที่เราก็หิวอ่ะ เราก็อยากกินแบบมีความสุข แล้วก็อร่อยๆให้สมกับเป็นวันมื้อของมื้อเช้าของวันหยุด ภาพต่อมาที่ได้เห็นก็คือชายผู้นี้ตอนมีชีวิตค่ะ เป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวไม่รู้จักแบ่งปัน เมื่อตายไปไม่มีเสบียงบุญติดตัว ก็ยังคงใช้ชีวิตเหมือนตอนที่มีชีวิตค่ะ ก็คือหิวก็อยากกินแบบคนทั่วไป ไม่ได้มีบุญเพื่อไว้ให้รู้สึกว่าตัวเองอิ่มด้วยบุญ อิ่มด้วยทิพย์นั้น ด้วยไม่มีบุญติดตัวนั่นเอง ดิฉันก็เลยบอกให้ถอยไปก่อน ขอกินข้าวก่อนได้ไหม จิตนั้นก็ไม่ยอมถอยค่ะ แล้วก็โชคดีเหมือนมีฮีโร่มาช่วย เป็นดวงจิตอีกดวงที่ดิฉันเห็นเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งมาขอให้ช่วยเช่นเดียวกัน แต่ด้วยคืนที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่าเหนื่อยจากงานประจำ แล้วก็ง่วงมาก ก็เลยขอให้ดวงจิตดวงนั้นถอยไปก่อน สะดวกเมื่อไหร่ก็จะเรียกเข้ามาคุย ให้รอก่อน แล้วดิฉันก็ตื่นเช้าออกมา ที่ร้านข้าวตามสั่งตามที่เล่าข้างต้น ดวงจิตนี้ก็เลยออกมาไล่ดวงจิตผู้ชายคนนั้นแทนดิฉัน พร้อมเสียงแหบห้าวดุดันว่า มึงไปเลย กูมาก่อน กูรอเขาให้ฟังเรื่องกูตั้งแต่เมื่อคืน มาทีหลังถอยไป ลักษณะจิตผู้หญิงคนนั้นก็คือ ดวงตามีสีเลือด ขี้โมโห ปากพึมพำตลอดเวลา เล็บยาวเฟื้อย และลิ้นก็ยาวไม่ต่างกับจิตของผู้ชายคนนั้นเลย แต่เมื่อเทียบกันแล้ว จิตของอ่าจิตของผู้หญิงเนี่ยจะมีความอาฆาตรุนแรงมากกว่า พร้อมกางเล็บที่ยาวเฟื้อยพร้อมจะต่อสู้ จิตของผู้ชายคนนั้นจึงยอมถอยออกไป ดิฉันก็เลยบอกจิตผู้หญิงไว้ว่า ถ้าอยากให้ฟังเรื่องราวที่เธอเจอมา ขอให้ถอยไปก่อน ขอกินข้าวแบบสงบสุข ได้ไหม นางก็รับคำแล้วก็บอกว่าได้ เดี๋ยวมาใหม่นะ แล้วก็กำชับไว้ว่าอย่าลืมสัญญาว่าจะฟังเรื่องของนาง เราก็ได้แต่พยักหน้าแล้วก็นั่งทานข้าวจนอิ่ม จากนั้นก็ขับรถกลับบ้านค่ะ พอถึงบ้านก็ตัดสินใจเรียกดวงจิตของผู้หญิงคนนี้มาเพื่อคุย ผู้หญิงคนนี้ก็เล่าเป็นภาพค่ะ ภาพที่ให้เห็นคือเป็นบ้านพักของทหารแห่งหนึ่งแถวชายแดนภาคใต้ ผงกระดูกของนางถูกโปรย ตั้งแต่พื้นที่เดินขึ้นมาตั้งแต่บันไดจนถึงห้องนอนผู้ชายที่เป็นทหารนั่นเอง และนางให้เห็นหน้าคนโรยผงกระดูกของนาง คนโรยผู้นั้นก็คือภรรยาของทหารนั่นเอง สาเหตุที่นางภรรยาของทหารทำเช่นนั้น ก็เพราะทหารผู้นั้นน่ะนอกจากมีภรรยาแล้ว ก็ยังมีผู้หญิงอีกคนนึงเช่นกัน ด้วยความหึงหวง ผู้เป็นภรรยาทั้งรัก ทั้งแค้น จึงหันไปพึ่งไสยศาสตร์ พึ่งผู้มีวิชา ได้ผงกระดูกของจิตนางมาเพื่อโรย แช่งชักหักกระดูกสามี สวดเพื่อให้สามีกลับมารักตัวเอง และแช่งให้ผู้หญิงอีกคนชิบหาย มีภาพให้เห็นว่าเอาผงกระดูกของนางโรยในข้าวให้ผู้เป็นสามีกินอีกด้วย เอาคืนที่ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ ที่ดิฉันเห็นก็เพราะรู้จักทหารผู้นั้น และผู้หญิงอีกคนที่ไม่ใช่ภรรยา อันที่จริงไม่อยากจะแตะกรรมของใคร แต่จิตของผู้หญิงคนที่ขอให้อาจารย์ อ่า แต่จิตของผู้หญิงคนที่ขอให้อาจารย์ดิฉันช่วยเหลือนั้น นางโกรธ ที่ทำไมจะต้องลากนางมาผูกกรรม ทั้งๆที่เป็นเรื่องของผัวเมีย นางไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย ทำไมจะต้องลากนางมาผูกกรรมแบบนี้ ขังนางไว้ใช้กรรมเป็นประโยชน์กับตัวเอง ให้ใครสักคนหรือใครสักคู่กลับมารักกัน นางบอกว่านางโกรธพวกมัน เกลียดพวกมัน ดิฉันก็ตอบไปว่า งั้นฟังคำเรานะ ไม่มีใครมัดเราได้หรอก แค่เธอวางได้ไม่โกรธไม่แค้นให้ตัวเองเป็นทุกข์ คิดซ้ำๆ คือการมัดตัวเองกับเรื่องที่เคยเกิดขึ้นเอง ซึ่งถ้าดวงจิตเธอวางได้ เธอก็จะเห็นแสงธรรม เมื่อใดแสงธรรมส่องมาให้เธอตามแสงนั้นไป เพื่อเปลี่ยนภพใหม่ ไม่ต้องถูกกักขังไว้ใช้งานแบบนี้ ส่วนคู่สามีภรรยานั้น กรรมจะเป็นผู้ทวงเขาเอง เธอไม่ต้องอยู่เพื่อทวงหรอก กฎแห่งกรรมนั้นศักดิ์สิทธิ์เสมอ ท้ายนี้เราขอนำเรื่องของเธอมาบอกต่อผู้คน เมื่อใดก็ตามที่เรื่องนี้ได้ส่งต่อ ขอให้เธอมาอนุโมทนาบุญเสมอนะ และขอให้บุญเธอมากขึ้นเรื่อยๆ คติธรรม การรู้จักให้เสมอฝึกจิตตั้งแต่ยังเป็นคนมีกายหยาบ สะสมบุญเรื่อยๆ ไม่ตระหนี่ถี่เหนียว รู้จักให้อย่างมีสติ ไม่เดือดร้อนตัวเอง จิตก็จะไม่ไปในที่ต่ำ เหมือนจิตของผู้ชายคนนั้น สอง แม้จะรีบแค่ไหนก็ไม่ควรแซงคิว ไม่ว่าคนหรือผี ผู้ที่รอก่อนมักจะไม่ชอบใจ เราเองก็เช่นกัน ถ้าโดนแซงคิวก็คงไม่ชอบเช่นกัน สาม หากคุณโดนใครต่อว่า โดนใครตำหนิ หรือถูกกระทำอะไร แล้วเกิดอาการไม่พอใจ เขาด่าเราเมื่อวาน แต่เราเก็บมาคิดวันนี้ เมื่อวานเขาทำร้ายเรา แต่เมื่อผ่านมาแล้วยังเก็บมาคิด จิตของคุณนั่นแหละที่ทำร้ายตัวคุณเองด้วยความชิงชัง เครียดแค้นไม่เลิก เมื่อใดคุณวางได้ ไม่ยึดติด จิตเราก็จะสูงกว่า กรรมก็จะตามทวงคนที่ทำร้ายเราเอง โดยที่เราไม่ต้องเอาตัวไปยึดติดและผูกกรรมนั่นเอง และข้อสุดท้าย จากตัวอย่างของภรรยาทหาร ใครไม่รักเราก็ปล่อยไปเถอะค่ะ พูดง่ายแต่อาจจะทำยาก อันนี้ก็คือไม่เถียง แต่ก็ดีกว่าจะต้องเอาคืนใครๆ เพื่อให้ใครกลับมารักตัวเอง กลับมาหาตัวเอง แม้แต่พึ่งทางมืด พึ่งคุณไสยหรือทำร้ายใครด้วยความสะใจ ก็ถือว่าเป็นการผูกกรรมกันไปไม่สิ้นสุด หากไม่เบื่อผลัดกันแบบนี้ทุกชาติภพ ก็ทำไป ไม่ว่ากัน สุดแต่จะเลือก ส่วนผู้หญิงอีกคนที่เป็นน้อยนั้น ก็มาชดใช้กรรมให้กับทหารจากภพก่อน ตอนนี้นางปล่อยวางและหลุดพ้นแล้ว ไม่เจอกันอีกทุกชาติภพไป กรรมเล่าเรื่อง อี พี สิบเก้า จบลงแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี ที่ยี่สิบ สวัสดีค่ะ